สวัสดีครับ วันนี้เรา จะ มา นำเสนอ การติด โช้ค ฝาท้ายของ นิสสัน E ยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ก็ เมื่อวานผมไปจัดการมาเรียบร้อยแล้ว โช้คของ E ยี่สิบสาม เนี่ย จะ หาซื้อค่อนข้างยากทางเน็ตมันไม่มีนะฮะ แต่เรามีคนแนะนำ มานะฮะ เออเพื่อนเอ็มนะครับ E ยี่สิบสาม โคราช นะครับ แนะนำมาให้ ไปซื้อใน บริษัท โช้คที่ มี ขายครบนะฮะ ตรงรุ่น แน่นอน แต่มันก็มันมีปัญหานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึง ปัญหาของโช้คกันนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวอันแรกผมจะให้ดู ราคา นะครับที่สั่งซื้อก่อนเพื่อให้ใครเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็สามารถ ได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ตามนี้เลย เบอร์โทรหรือ add ไลน์นะครับเนี่ยมี add ไลน์อยู่ แล้วก็ add ไลน์เสร็จแล้วก็ถาม รุ่นราคาได้เลย เขาก็จะมีใบเสนอราคาอย่างนี้นะครับ อันนี้รวมเบ็ดเสร็จแล้วอยู่ที่ สอง พันเจ็ดร้อยสิบแปด บาท นะครับ มันมีค่าแวตนะนี่ครับคือราคาเลย นี่นะครับ ใบเสนอมาเลย ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับค่าจัดส่งเขารวมมาเลยนะครับ ซึ่งเขาไอตัวเนี้ยเขาไม่จะไม่มีขายที่ใน Lazada หรือ Shopee นะครับ คุณต้องสั่งเองนะครับ นี่คือ ที่อยู่ก็สามารถ add ไลน์ใครสนใจจะไปสั่งซื้อเลยครับ ได้เลย ก็จะมีใบอันนี้ให้นะครับ ปัญหาคือเนี่ยเขาจะส่งแล้วเขาใส่กล่องแล้วแพ็ค ใส่ อ่า ไอซองที่เป็นอย่างนี้ฮะ เสร็จแล้วปัญหามีอยู่ข้อเดียวครับ เห็นไหมครับที่หัวเนี่ย เขาไม่มีมาเลยครับ เขาจะมีแค่ นี่เลยมาแค่นี้เลยครับ ไอตัวนี้ไม่มี แล้วก็ ข้างท้าย ตัวนี้ก็ไม่มีนะครับ เขาจะมีมาแค่ตัวนี้ เห็นไหม อ่า ตัวนี้นะครับ กับจุกตัวนี้ แค่นั้นเอง เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย คือเราต้องมีของเก่านะครับ มีตัวเก่าเสร็จแล้ว มันค่อนข้างบางคนนะเขาออกติดเลย ผมใช้วิธีง่ายสุดคือ ถือไอ้คู่นี้และคู่เก่า ไปที่โรงกลึงนะครับ พอไปที่โรงกลึงเสร็จปุ๊บ ก็บอกเขาเลยครับว่าให้ถอดอย่างนี้ ให้ถอดของไอ้ตัวเก่ามาใส่ตัวนี้นะอ่ะพอเสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะใส่ได้ละ เดี๋ยวผมจะใส่ เดี๋ยวผมเนี่ยอ่ะผมก็เอาไอ้ไม้รองหลังคาไว้ แล้วก็จะใส่นะครับ เดี๋ยวผมใส่เสร็จแล้วเรามาลองกันครับ ครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ ลงล็อกทุกอย่างเป๊ะ นี่นะครับ ใส่น็อตเรียบร้อย กลับมาใช้ประตูได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกครั้งหนึ่ง ตอนแรกที่ผมซื้อมาเนี่ย ประตูมันจะเปิดได้แค่นี้นะครับ แค่นี้ เหตุผลเพราะว่ามันไม่ใช่โช้คของมันเอง แต่มันก็ไม่สามารถปิดฝากระโปรงได้ มันก็จะเตี้ยเงี้ยฮะ เข้าไปแล้วก็เปิดออกเปิดเข้ายากมาก อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ ก็เป็นผ้าม่านรอบคัน อันนี้ก็ใช้ไอ้นี่ฮะ ที่รัดของรถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์อะฮะ นี่ง่ายๆ แล้วก็ไปซื้อผ้าม่าน ผ้าม่านของที่ใช้ในบ้านนี่แหละครับ นี่ แล้วข้อดีของรถ E ยี่สิบสาม อีกอย่างคือ ฟูกหกฟุต มันลงได้พอดีเลยครับ พอดี เอ้ย ฟูกห้าฟุต ไม่ใช่หกฟุต ห้าฟุตนะครับ มันก็จะลง เนี่ยแต่ผมก็ไปทำเตียง ให้ช่างทำออกเล็ตมา แล้วก็ให้เขาวัด ทำง่ายๆเลยครับ นี่ นี่ เสร็จแล้วก็เอาเตียงมาวางเสร็จปุ๊บ เป็นรถนอนเลย แล้วก็ผ้าม่านนี่ก็ติดมันรอบคันเลยครับ เพราะว่าด้วยความป้ายผมป้ายสี ป้ายเขียวด้วย ก็เลยต้องปิดทึบนะครับ เดี๋ยวเรามาลองปิดกันดูนะครับ บอกตามตรงเลยโคตรฟินเลยครับ ประตูรถผมเนี่ยติดไม่สนิทมานานแล้ว เข้าใจแล้วครับ น้ำก็เข้าได้ อันนี้คือ เหตุผลมากับโช้คเนี่ยครับ เนี่ย สนิทเลย โอ้โห หาซื้อตั้งนานหาซื้อไม่ได้ ผมเคยซื้อสั่งซื้อเป็นมือสองมานะฮะ มือสองที่เขาขายถอดจากรถ ข้อเสียคือมันดันพังไปข้างหนึ่งครับ มันก็เลยใช้ไม่ได้ เปิดปิดไม่ได้ มันก็ยาก เนี่ย ผมเจอแล้ว อันนี้คือตรงรุ่นพอดีเป๊ะเลยครับ ดีใจมาก ปู่มี หลังคาใหม่ปิดสนิทเวลาไปไหนก็ เออ สบายปลอดภัย นะครับนี่ แล้วเราเพิ่มความปลอดภัยคือติดกล้องหลังนะฮะ เวลาเพราะว่ารถมันปิดทั้งหมดมันก็จะมองไม่เห็นข้างหลัง กดติดข้างหลังก็ง่ายๆครับไปหาซื้อกล้องติดรถด้านหน้า นะครับเกือบทุกรุ่นที่มันมี กล้องด้านหลังนะฮะ แล้วเราก็เดิน เดินมาไว้ตรงนี้ เราก็สามารถอ่ะเราก็เปิดให้ดูหน่อยนะ ว่าเป็นยังไง นี่อันนี้คืออันนี้ไปห่อเบาะมา แต่ตอนแรกเบาะห่อมาหมื่นกว่าบาทนะครับนี่ นี่กล้องหลังคืออันนี้ครับ นี่ อันนี้กล้องหน้า นี่กล้องหลังนะครับ เราก็มี กล้องหลังเรียบร้อยนะฮะติดจากเมื่อกี้เวลาเราถอยอะไรเราก็จะสามารถมองเห็นได้ก็จะปลอดภัยเพราะว่า เรากั้น ทึบหมดเลย ก็จะมองไม่เห็น ที่กั้นทึบอีกแบบหนึ่งก็คือเพราะว่า แอร์ด้วยครับแอร์ก็จะเย็นอยู่ด้านหน้าเพราะเราไม่ได้ติดตู้ตู้หลัง นะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับ ใครที่สนใจก็อยาก จะสอบถามก็สามารถสอบถามผมมาได้นะครับ แต่ไอ้นั้นผมถ่ายให้ดูตั้งแต่ ช่วงแรกแล้วว่าจะซื้อ จากร้านไหนแอดไลน์ยังไงนะครับ ยังไงก็ฝากปู่บาวอยู่แล้วเอาบุกห้ามใจนะครับผม ช่อง Baagadin นะครับถ้ามีอะไรดีๆก็จะมา นำเสนอเพื่อนๆใหม่นะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับผม